และนี่คือเมืองเมืองหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักกันครับ แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยห่างจากกวางโจวเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีด้วยรถไฟ หนึ่ง ชั่วโมงโดยการนั่งรถ และเป็นเมืองที่มีพื้นที่ธรรมชาติเยอะ ร่มรื่น และสวยมากๆครับ มีสะพานกระจกชมน้ำตกที่กว้างที่สุดในโลก แท่นกระจกที่มีระยะแขวนออกมาถึง เจ็ดสิบสอง เมตร และเป็นแห่งแรกของโลกด้วยครับ ที่มีทั้งสะพานแขวนกระจก และแท่นกระจกอยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่เอาเป็นว่านอกจากนั้นนะครับ เมืองนี้ก็ยังมีของขึ้นชื่อ นั่นก็คือไก่โอ่งนั่นเอง มีถนนคนเดินสุดคึกคืน แล้วก็มีร้านบุฟเฟ่ที่เล่นใหญ่สุดๆไปเลย ทั้งหมดนี้ครับ อยู่ในเมืองที่ชื่อว่า Qingyuan ครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ในคลิปนี้เลย และแน่นอนครับว่าที่นี่เมืองจีน เราก็จะเจออะไรที่มันอย่างวะด้วยนั่นแหละนะครับ เหมือนกำลังเปิดกรงอะไรสักอย่าง ตรงนั้นคืออะไรวะน่ะเฮ้ย <laughs> คืออยากรู้ว่าอะไรโดนบันดาลใจให้เขาสร้างคิงคองตัวเบลเริ่มไว้ตัวหนึ่ง มาชิงหยวนเหมือนมานครนายกอ่ะท่านผู้ชม เดินขึ้นมาแป๊บเดียวถังขยะก็อยู่ตรงเนี้ย ทิ้งเนี่ยมันยากไหมเนี่ย ทิ้งเนี่ย ฮะ ฉลามขาวอยู่ในนี้เหรอ บ้าปะเนี่ย ครับ ก็ตามนั้นแหละนะฮะ และก่อนไปดูกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองไปไปดูคลิปกันดีกว่า ตาเจียห่าวจากกวางโจวครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี สาม ของทริปเมืองจีนของเรานะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเมืองกันแล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปท้ายคลิปที่แล้วเนาะเราจะไปเมืองที่ชื่อว่า Qingyuan ครับ เป็นเมืองที่อยู่ตอนบนของกวางโจวไปโอเคเดี๋ยวก็ทำการเช็คเอาท์จากโรงแรมนี้นะครับแล้วก็เดินทางกันดีกว่าทุกคนเพราะมันใช้เวลาเดินทางเนาะไปซึ่งการเดินทางไปชิงหยวนเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะนั่งรถไฟไปแค่ ยี่สิบสี่ นาที แต่ว่าวันนี้ครับด้วยความที่เราจะไปนอนโรงแรมตรงสถานที่เที่ยวเลยเนี่ยเราก็เลยจะเรียกรถยาวไปเลยครับซึ่งสถานที่แรกในชิงหยวนที่เราจะไปเนี่ยมีชื่อว่ากู่หลงเสียครับหรือว่าหุบเขากู่หลงนั่นเองเป็นสถานที่ที่มีน้ำตกสะพานกระจกและก็อื่นๆอีกมากมายเลยเพราะฉะนั้นก็โปรดติดตามนะครับจากโรงแรมที่เรานอนที่กวางโจวเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมง ยี่สิบ ครับส่วนค่ารถเนี่ยก็จะแอบแรงหน่อยเพราะว่าคนขับเนี่ยขอค่าทางด่วนกลับทุกคนเลยครับซึ่งก็นั่นแหละครับไม่เสียเวลาไปกว่านี้แล้วเราเดินทางกันเลยดีกว่า นี่ถึงแล้วโรงแรมของเราอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ โรงแรมนี้เลยทุกคนอยู่ท่ามกลางแบบหุบเขาเลยอะพอเข้าเขตต่างจังหวัดแล้วรู้สึกว่าอากาศเย็นขึ้นนะ แล้วก็รถไฟฟ้าทุกคนน้อยลงเยอะเลยคือแบบส่วนใหญ่จะเป็นรถน้ำมันนะแถวเนี้ยและระหว่างทางขึ้นเขามาเนี่ยที่มันเป็นทางคดเคี้ยวเนี่ยก็แบบว่ามีคนขายของข้างทางเต็มไปหมดเลยทุกคนแบบขายขันขายอุปกรณ์เล่นน้ำอะไรเงี้ย feel เหมือนแบบสงกรานต์บ้านเราเลยอ๋อโอเคอ่ะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินแป๊บหนึ่งนะทุกคน ซึ่งโรงแรมที่ผมมาอยู่เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Qingyuan Gulongxia โอ้โหมันยาวมากอะทุกคนแต่เอาเป็นว่ามันเป็นโรงแรมสี่ดาวที่ราคาน่ารักมากทุกคนคืนละเนี่ยประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย เองโอ้โห ทุกคนอ่ะก็ได้ห้องแล้วนะครับทุกคนประมาณนี้เลย ห้องสวยกว่าที่คิดเยอะเลยตู้เสื้อโอ้โห เหมือนกำลังเปิดกรงอะไรสักอย่าง สภาพวิวเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห เฮ้ยตตรงนั้นคืออะไรวะน่ะเฮ้ย โอเคก็จริงๆก็เข้ามาในห้องเพื่อที่จะวางของเท่านั้นแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะบ่ายสองแล้วครับ จะหมดวันแล้วทุกคน แค่เดินทางก็ครึ่งวันแล้วเนี่ย ซึ่งอันนั้นนะครับไม่พูดทำเพลงมาก ไปเที่ยวกันดีกว่าทุกคน ซึ่งพอลงไปเนี่ยนะครับ ทางเข้า Gulongxia เนี่ยก็อยู่หน้าโรงแรมเลย ด้านหน้าก็จะมีเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วให้ด้วย ซึ่งราคาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะ แพ็กเกจสูงสุดเนี่ยประมาณพันกว่าบาททำได้แทบทุกอย่างในสถานที่เลยครับ รวมถึงล่องแก่งได้ด้วยทุกคน แต่ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะฮะ คือตั๋วเนี่ยเพื่อนพ่อเนี่ยเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับ เพื่อนพ่อก็คือคนนี้ครับทุกคน ใครที่ดูสองตอนที่แล้วมาก็น่าจะคุ้นกันดี แล้วพอได้ตั๋วมาเนี่ยนะครับผมก็ไปหาข้าวกินครับ คือบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะมีเป็นแบบ food court ก่อนนะ เราก็เลยมาทำการกินของขึ้นชื่อของที่นี่ครับ นั่นก็คือไก่โอ่งนั่นเอง คือเขาก็จะทำการเอาไก่ไปย่างในโอ่งแบบนี้นี่แหละ อารมณ์ประมาณไก่ย่างบ้านเราเลยทุกคน ซึ่งพอสั่งไก่เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการไปหาอย่างอื่นกินเล่นด้วยนะครับ
这个一个
เออ นี่เป็นไงภาษาจีนผมก็มั่วใช้ได้อยู่นะเนี่ย
เดินผ่านเห็นมันน่ากินดี ป้ายมันเขียนว่าฮอทดอกแต่ว่ามันไม่น่าฮอทดอกแล้วทุกคนมันไส้กรอกชัดๆเนี่ย
อ่าบ่นมาสักพักนะครับ ไก่ย่างของเราก็ย่างเสร็จแล้วทุกคน
โอ้โหน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
ไก่ย่างเมืองไทย
I like wing. I like chicken wing.
โอ้ยเอาจริงมันก็คล้ายๆไก่ย่างบ้านเรานั่นแหละ มันมันเค็มๆเลยที่แน่ๆน้ำจิ้มเขาไม่เหมือนของไทยครับ ที่นี่เขาจะแบบว่าเน้นเผ็ดๆกลมกล่อมกลมกล่อมแบบมันๆนะทุกคนอร่อยดีอร่อยดี
โอเคครับ ก็ขออนุญาตไปกินข้าวเติมพลังก่อนนะฮะ เพื่อที่จะได้ไปตะลุย Gulongxia กันจริงๆแล้ว อธิบายคร่าวๆนะครับ ระหว่างขึ้น shuttle bus เพื่อไปเที่ยวด้านบนนั่นเองนะครับ Gulongxia หรือกู่หลง Gorge เนี่ยคือที่เที่ยวเรตติ้ง สี่ เอ ของเมืองจีนครับ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สามารถชมธรรมชาติของเมืองจีน แล้วก็สามารถทำกิจกรรมทางธรรมชาติได้มากมายเช่นกันทุกคน พวกสะพานกระจก แท่นกระจก แล้วก็น้ำตกที่โมไว้ต้นคลิปเนี่ยก็คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยแหละครับและทีนี้เนี่ยที่เที่ยวนี้เนี่ยคือเราสามารถเดินเที่ยวเป็นวงกลมได้เลยนะ คือเขาจะมีเส้นทางให้เดินตามได้เลยเป็นแบบ route ของเขาเลยอะและสุดท้ายเนี่ยก็จะมาบรรจบที่เดิมนี่แหละครับทุกคนอ่ะซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราต้องเดินไต่ขึ้นไปนานขนาดไหน เดี๋ยวเราลองถามไกด์ดูแล้วกัน
How many kilometers from here?
โอ้โอเค เข้าใจแล้ว
เหนื่อยใช้ได้นะเนี่ย ว้าว อยู่ดีๆ กูก็มาเดินเขาเนี่ยคืออะไรเนี่ย ที่นี่พอมันเป็นทางเดินแบบว่าเลาะป่าเลาะอะไรเงี้ยมันก็จะมีต้นไม้แบบว่าเกยมาขวางทางใช่ไหมพี่จีนเขาก็เลยแก้ปัญหาแบบนี้ครับเอายางมามัดซะเลยทุกคนเวลาสมมติว่าโขกใช่ไหม
เราก็จะไม่ได้เจ็บขนาดนั้น เป็นนวัตกรรมที่เลิศจริงๆ เฮ้ย นู่นไง สะพานกระจก โอ้โห ไม่ธรรมดานะน่าทุกคนยังต้องขึ้นไปตรงนั้นเหรอวะเนี่ย
และระหว่างทางเดินขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเดินทวนน้ำตกที่มันไหลลงมาเนาะบรรยากาศสวยมากเลยทุกคนแล้วก็จะเจออะไรแปลกๆแบบสไตล์จีนด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ปลาที่อยู่ตรงนี้นกที่อยู่ในกรงนะครับแล้วตรงนี้มีเต่าด้วยเด็กบ้วนปากก็มีเด็กยืนฉี่ก็มีอะแล้วก็ที่ช็อกโลกที่สุดก็น่าจะเป็นสิ่งนี้นี่แหละ
ฮะ ฉลามขาวอยู่ในนี้เหรอบ้าปะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอะไรดลบันดาลให้ที่จีนเอาฉลามขาวมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาแบบนี้อีหยังวะ
อ่ะแต่เอาเป็นว่าเดินจากตู้ฉลามขาวมาสักพักก็ถึงไฮไลท์แรกของกู่หลงเสียแล้วครับนั่นก็คือน้ำตกว่านจ้างหยาครับทุกคน น้ำตกนี้เนี่ยเป็นน้ำตกที่ห้อมล้อมไปด้วยหุบเขาสูงๆทุกด้านเลยครับตัวน้ำตกเนี่ยมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเอ็ดเมตรเลยนะถือว่าสูงมากเลยนะทุกคนบางคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นเหมือนมังกรที่กำลังบินลงมาจากน่านฟ้าเลยแล้วก็ถ้ามองไปด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเจอกับแท่นกระจกแล้วก็สะพานกระจกด้วยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการขึ้นไปเดินบนนั้นนั่นแหละแต่ว่าบรรยากาศด้านล่างก็สวยงามจริงครับมีต้นไม้หลากสีทำให้ถ่ายรูปออกมาสวยเลยแหละถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นไม้ปลอมก็เถอะนะครับ
ถือว่าเป็นที่ที่โอ้เป็นที่ที่สวยงามจริงๆว่ะมันอลังการอ่ะมันแกรนด์มากเลยอ่ะเกินคาดว่ะทุกคนเกินคาดมากอะไรตอนนี้ร้อนมากก็ต้องหาอะไรกินแล้วแหละไหนมาดูร้านค้าจีนครับมีขายอะไรบ้าง
ครับผมก็เลยทำการจัดแตงโมมาสักชุดหนึ่งนี่พี่เขาหั่นให้สดๆเลย
นี่แตงโม ซื้อแตงโมมาสิบหยวนครับมาดูกันจะหวานไหม สดชื่นอ๋ออร่อย ร้อน
และพอกินแตงโมเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการไปขึ้นสะพานกระจกแล้วครับใช่ครับที่มันสูงๆอันนั้นนั่นแหละซึ่งบริเวณด้านบนนั้นนะครับมีชื่อว่า
云天波霸。
หรือเอาง่ายๆก็คือแท่นกระจกสะพานกระจกต่างๆที่อยู่ด้านบนนั่นแหละ
ตอนแรกตกใจแล้วครับนึกว่านึกว่าไอ้ข้างบนนั้นอะนึกว่าเราต้องเดินไต่เขาขึ้นไปไอ้ข้างบนนั้นเว้ยคือเกือบทำใจแล้วกินแตงโมเตรียมพลังเรียบร้อยปรากฏว่ามีสิ่งนี้ครับบันไดเลื่อนสุดยอด ว้าวสูงด้วยนะเนี่ย
และเราก็มาถึงแล้วครับสะพานกระจกที่กว้างที่สุดในโลกและด้านข้างๆเนี่ยก็มีแท่นยื่นออกไปเอาไว้ให้ถ่ายรูปเล่นด้วยนะทุกคนแต่เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเดินสะพานกระจกเนี่ยก็มาแอบดูพนักงานจับตะขาบนะครับแล้วก็มาใส่ไอ้สิ่งนี้ด้วยทุกคนโอเคปะไปเดินสะพานกันดีกว่า
ครับ ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะโอ้โห ไอ้ ใครที่กลัวความสูงนะครับอาจจะแย่หน่อยนะตรงนี้มันใส่แล้วมันสั่นด้วยตอนเนี้ย
และนี่ก็คือสะพานกระจกที่ยาวถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตรเลยครับเป็นกิโลเลยทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกไปนี่ก็เป็นสะพานกระจกที่กว้างที่สุดในโลกด้วยความกว้างประมาณ หกจุดแปด เมตรนั่นเองแล้วก็มีวิวที่สวยงามสุดๆจริงๆครับสามารถมองน้ำตกได้ชัดเจนแล้วก็หุบเขารอบๆด้วยทุกคน
คือถ้าเดินมองข้างหน้าอย่างเดียวมันก็จะเหมือนสะพานปกติเว้ยแต่เมื่อไหร่ที่คุณก้มลงไปเนี่ยนะครับก็ <laughs> โคตรสูงเลย
แล้วพอเดินเลาะเขามาสักพักนะครับ ก็มาเจอกับบริเวณนี้ครับทุกคน เป็นเหมือนทะเลสาบย่อมๆนะฮะ น้ำใสกิ้งเลยครับ โหเนี่ยดูบรรยากาศร่มรื่นเหลือเกิน ต้องบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ
บรรยากาศมันจะแบบว่าดิบชื้นตลอดเวลาจริงๆนะ ตอนนี้เริ่มมืดครึ้มแล้วครับ เหมือนฝนจะตก ซึ่งอีกไม่นานผมว่าน่าจะตกนั่นแหละ น่าจะคืนนี้เนาะไปเดี๋ยวรีบเดินเคลียร์ให้มันครบนะครับ แล้วเราจะได้ลงแล้ว
แล้วผมก็เดินมาถึงแท่นกระจกอีกที่แล้วครับ แต่เอาเป็นว่ามันก็เป็นหนึ่งในแท่นกระจกของหยุนเทียนป๋อป่านั่นแหละ
สุดยอดจริงๆ โอ้โหโอ้โหทุกคนแม่งน่ากลัวว่ะ เฮ้ยแม่งน่ากลัวว่ะ มองลงไปนี่ขนลุกเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าแม่งสูงมากเลยเว้ย
อือหือ เอาเป็นว่าใครกลัวความสูงก็สู้ๆแล้วกันนะฮะ และเอาเป็นว่าแท่นกระจกนี้นะครับ เป็นแท่นกระจกที่ยื่นออกมาถึง สองร้อย เมตร และมีระยะแขวน เจ็ดสิบสอง เมตรครับ ซึ่งทางสถานที่เขาเคลมด้วยนะ ว่ายาวที่สุดในโลกด้วย ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นแกรนด์แคนยอนเมืองจีนด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าแท่นนี้เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนสกายวอล์กที่อเมริกาถึง สามจุดห้า เท่าเลยทุกคน
เอาจริงๆเอาจริงๆแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าสาเหตุของการมีคิงคองอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีแบบประวัติอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> คืออยากรู้ว่าอะไรดลบันดาลใจให้เขาสร้างคิงคองตัวเบ้อเริ่มไว้ตัวหนึ่งแบบว่าเป็นตัวยันสะพานหรือว่าเป็นยังไงวะทุกคน <laughs> อะไรวะสมกับเป็นพี่จีนจริงๆครับ
ครับทุกคนเอาเป็นว่าก็จบกันไปกับการผจญภัยแท่นกระจกนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะทำการเดินลงจากเขาลูกนี้แล้วทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมี roller coaster ให้เรานั่งลงไปด้วยนะ แต่ว่าผมมาในวันที่มันปิดครับ โคตรเซ็งเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดินลงก็ได้นะ ชมน้ำตกไปเรื่อยๆก็สวยดีเหมือนกัน
เดินกลับมาบันไดเลื่อนปิดแล้วทุกคน เราน่าจะเป็นกลุ่มท้ายๆที่ได้ขึ้นเลยนั่นแหละครับเนี่ยมีข้างหลังเราอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็หมดแล้วอะแต่มันก็เย็นแล้วแหละ ตอนนี้ห้าโมงแล้วครับ น่าจะปิดแล้วแหละ
เอาละครับทุกคน และต่อไปนี้เราก็จะทำการไปหาข้าวกินในเมืองกันแล้ว
ไกด์เรานะครับบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่ห้าง What's the shopping mall called?
The shopping mall ah call mall
Just mall. Really?
ah. Uh, I'm kidding you.
อ๋อ
เออเอาเป็นว่าห้างมันชื่อวันด้าพลาซ่าครับทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยขอนั่ง shuttle bus ลงไปข้างล่างก่อน
เอ่อ อันนี้เขาไม่ได้ทะเลาะกันทุกคนนะเขาคุยกันบทสนทนาที่ปกติที่สุดของคนจีนนะทุกคน
นั่นแหละครับ พอมาถึงข้างล่างก็ไม่รอช้า ทำการเรียกรถไปเลยดีกว่า
เรามาถึงห้างห้างหนึ่งในเมือง Qingyuan ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเมืองนี้เป็นเมืองเป็นเมืองใหม่อะทุกคนคือตึกรามบ้านช่องหรืออะไรต่างๆนานามันเพิ่งขึ้นเองนะ แบบมันยังใหม่ๆอยู่เลยทุกคนเผลอๆห้าปีที่แล้วแถวนี้อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เนี่ย
ครับก็ทำการเดินเข้าห้างกันทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับห้างวันด้าพลาซ่าเนี่ยหรือเอาแบบจีนเป๊ะๆก็
万达广场。
เป็นเหมือนแฟรนไชส์ห้างที่มีหลายสาขาในเมืองจีนเลยครับทุกคน คืออันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในหลายสาขาที่เขามีในประเทศนั่นแหละ ซึ่งบรรยากาศมันก็ feel feel ห้างบ้านเราเนี่ยทุกคน มีร้านค้าเยอะแยะมากมาย ร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ย แต่มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเราเท่าไหร่ครับ เพราะมันมีแต่ภาษาจีน เออ แต่เอาเป็นว่าพอเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มาเจอกับร้านอาหารร้านนี้ครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย
มากินร้านชื่อก็อตแลนด์เต๋า เหรอวะ กูรู้กูกูกูพูดถูกใช่ไหม เอาเถอะ แต่มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับทุกคน ไม่ได้ search เน็ตไม่ได้อะไรมานะ แค่ปักห้างมาแล้วก็มาเดินอะแล้วเจอแล้วแบบตกใจอะทุกคน
คือจริงๆไม่ได้ตกใจอะไรหรอกนะครับ เพราะราคามันก็หัวละสี่ร้อยกว่าบาท แต่ที่ตกใจจริงๆก็คือ choice ของอาหารเว้ย ใช่แล้วครับทุกคน อาหารหลากหลายมาก ทั้งกุ้งหอยปูปลา นี่ครับ ตรงนี้ตักปิ้งสดๆได้เลย ไหนจะมีหม่าล่าเสียบไม้ อาหารจานเดียว อาหารทอดสดๆก็มี นี่ซูชิก็มี ขนาดพิซซ่ายังมีเลยทุกคน แล้วก็มีติ่มซำต่างๆ แล้วก็พวกน้ำหวาน ขนมหวาน ขนมเค้กต่างๆอีกนะฮะ รวมถึงผลไม้นานาชนิดด้วยครับพ่นควันฟูๆเลย คือแบบเล่นใหญ่จัดๆอะทุกคน อ่ะ แต่เอาเป็นว่าไม่เสียเวลานะครับ ขอตัวไปกินก่อนละกัน
โอ้ย อิ่มจริง ๆ เลย มันก็โอเคนะทุกคน รสชาติมันก็โอเคอะสำหรับราคาเนี้ยทุกคนถูกมากโอเคก็เดี๋ยวเดินย่อยสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวนั่ง Uber ไป night market เป็นตลาดกลางคืนของ Qingyuan นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงของจะเยอะหรือเปล่า จะสู้เป่ยจิงลู่เมื่อวานได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูทุกคน โอ้โห Qingyuan ตอนกลางคืนครับ มันได้บรรยากาศความเป็นแบบเมืองใหม่ที่เพิ่งพัฒนามากเลยทุกคน ร้านมันก็ใหม่ๆ ตึกมันก็ดูใหม่ๆ ทุกอย่างมันดูใหม่ๆหมดเลยอะ
Walking Street.
เอาแล้วคิดผิดทุกคน ตอนแรกคิดว่าตลาดกลางคืนเขาจะไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นเมืองเล็ก ๆ เป็นไงล่ะ เมืองเล็กๆ โคตรคึกคืนเลย ตายแล้วทุกคนแม่งกี่เส้นกี่ยังไงวะเนี่ย
และพอลงมาจากรถเนี่ยนะครับบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคน คืออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย blank มาก ถ้าปล่อยให้กลับเองตรงนี้ชิบหายแน่นอน แต่เอาเป็นว่าพอมาหาข้อมูลนอกรอบนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ทำให้รู้ว่า night market ที่เพื่อนพ่อเป็นคนพามาเนี่ยมีชื่อว่าเฟิ่งเฉิง Old Street ครับทุกคน มันเป็น feel ถนนคนเดินนั่นแหละครับ มีร้านค้าข้างทางต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ
คือมันก็จะมีทั้งขนมของกินของหวานน้ำดื่มต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ มีเฉวเจอไป สาม สาขาแล้วทุกคนอ๋อแล้วนอกจากพวกของกินก็จะมีเสื้อผ้าขายด้วยนะโหสุดยอด
และซึ่งข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็มีในเน็ตน้อยมากเลยครับ คือมันก็คงต้องใช้เว็บของพี่จีนหานั่นแหละ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ที่พอพอจะรู้หน่อยเนี่ยก็คือโซนนี้เนี่ยมันจะมีถนน Women Street ด้วยครับ ก็คือเป็นถนนที่ขายสินค้าของผู้หญิงล้วนๆเลยอะไรประมาณเนี้ย
นี่พามาดูนี่ดีกว่า บอซีนิน บอซีนิน <laughs> มา มาถนนคนเดินทั้งทีนะครับ ก็ต้องลองกินอาหารสักอย่างของมันนั่นแหละ ก็เลยเจอนี่ครับ น่าสนใจดี Oh, so it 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 looks kind of like this, right? อ๋อเต้าหู้ดำประมาณนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> จะเป็นยังไง Yeah,
多謝多謝，thank you。
thank you. Wait,
Go inside to eat 啊。
very hot. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อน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 ลวกเลยอุ้ยโอ้ยมาครั้งแรกของเรานะครับ กับเต้าหู้ดำ
臭豆腐。
Wow, looks really weird. มันร้อนๆกรอบๆ feel เหมือนเต้าหู้เหม็นเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเต้าหู้เหม็นก็อาจจะอีได้นะ แต่แต่ผมว่าผมกินได้อร่อยดีอะ
นั่นแหละครับทุกคน หลังจากโซยเต้าหู้ดำเสร็จก็เดินเล่นต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็เรียกรถกลับแล้วครับ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วทุกคน กลับไปพักผ่อนกันดีกว่า
โอ้ weather cold. มาถึงหน้าโรงแรมนะครับ กลับมาตะลึงอีกทีนึงนะ เพราะว่าโรงแรมเขาเปิดไฟเว้ย นี่ สวยงามไหมล่ะทุกคน เปลี่ยนสีด้วย อาร์ จี บี ว่ะ อาร์ จี บี แล้วพอตกกลางคืน อากาศก็หนาวใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน แล้วตอนนี้เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ครับ ก็อากาศเย็นๆนะ
และไม่พอนะครับ รอบโรงแรมเนี่ยเขาก็เปิดไฟด้วยครับ พวกน้ำตกอะไรต่างๆเนี่ยก็เปิดไฟสวยงามเลยทุกคน เอาจริงๆแล้วให้อารมณ์เหมือนเล่น Planet Coaster เหมือนกันนะตอนนี้
ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คืนนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าทุกอย่างปิดหมดแล้วครับแต่เอาเถอะนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าโรงแรมไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวลุยวันพรุ่งนี้แล้วดีกว่าทุกคน
สวัสดีเช้าวันต่อมาครับทุกคน วันนี้ตื่นสบายๆหน่อยนะครับ แปดนาฬิกา <laughs> ดูขอบตาดิ โอ้โห และหลังจากผมพูดตรงนี้เสร็จเนี่ย ผมก็ทำการลงไปกินข้าวครับ แต่เผอิญว่าถ่ายมาแค่นี้ทุกคน ฟุตอาหารหาไม่เจอเลยครับ อืม เออ แต่ก็นั่นแหละนะครับ พอกินข้าวเสร็จก็ทำการเรียกรถลงไปเที่ยวแล้ว เพราะว่าในวันนี้ตอนเที่ยงเนี่ย เราจะทำการนั่งรถไฟไปเซินเจิ้นครับ ซึ่งอันนั้นมันก็คือเรื่องของคลิปต่อไปนะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
มาถึงสถานที่แล้วครับ มันชื่อไทเหอเคฟทุกคน คือเนื่องจากว่าตอนเช้าไม่มีอะไรทำเว้ย ก็เลยเปิดแมปหาแล้วก็เจอที่เนี่ยครับ ก็ <laughs> มาดูกันว่าจะมีอะไร
และที่นี่ก็คือถ้ำโบราณไท่เหอครับ เป็นถ้ำโบราณที่มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับลัทธิเต๋ามาอย่างยาวนานเลย และก็ยังเป็นหนึ่งในห้าที่เที่ยวสำคัญของชิงหยวนด้วย แต่ spoil เลยแล้วกันนะครับ ผมเดินไปไม่ถึงถ้ำเว้ย เพราะว่าถ้าเดินไปถึงเนี่ยอาจจะตกรถไฟได้ ก็เลยเดินออกมาก่อน และที่นี่ก็มีค่าเข้านะครับ สิบห้า หยวน ซึ่งราคาก็ถือว่าโอเคเลยนั่นแหละ
และดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยน่าจะใหญ่ด้วยนะ เป็นสวนใหญ่เลยอะทุกคน แต่ว่าเราต้องไปขึ้นรถไฟไปเซินเจิ้นต่อนะ ตอนบ่ายสองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหน ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันทุกคน
ซึ่งพอเดินเข้าสวนมานะครับ อย่างแรกที่เจอก็คือสระว่ายน้ำสระเบลิ่มเนี่ยครับ แล้วเขาก็บอกว่าสระว่ายน้ำเนี่ยใช้น้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติด้วยครับ
ทำเป็นเล่นไปนะเว้ยสระมันโคตรใหญ่เลยเนี่ยว่ายรอบหนึ่งทีนี่คือแบบคือมีหอบอะทุกคน แล้วน้ำเขาสีดูดีด้วยนะ แบบดูน่าว่ายอะ
แล้วพอเดินผ่านสระว่ายน้ำไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็เจอแล้วครับว่าน้ำของสระเนี่ยไหลมาจากที่ไหน
อ่า นี่ไง นี่ละ นี่ละ ต้นน้ำสระว่ายน้ำอ่า นี่นะครับ คนที่นี่เขาใช้น้ำที่นี่ว่ายน้ำนะทุกคน ไม่ธรรมดา โอ้อันนี้ feel เหมือนน้ำตกแถวบ้านเราอะทุกคน มา Qingyuan เหมือนมานครนายกอะท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือสุดยอดแล้ว นอกจากเราจะมีธรรมชาติที่สวยงาม ตรงพื้นเนี่ยเรายังมีนมหยางจือครับ ใครแม่งทิ้งไว้วะ เดินขึ้นมาแป๊บเดียวถังขยะก็อยู่ตรงเนี้ย มันแค่ทิ้งเนี่ยมันยากไหมเนี่ย ทิ้งเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทิ้งขยะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ อารมณ์เสียใหญ่แล้วครับ ไปดูธรรมชาติสวยๆกันดีกว่า
ทุกคนผมว่าผมเจอยอดแล้วบนนู้นน่ะ โอ้ยโอ้โห ไอ้ ดูเหงื่อดิ คือจริงๆประเด็นก็คือเราอาจจะไปไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีต้องไปสถานีรถไฟตอนบ่ายโมงนะ แล้วมันเหลือแค่สองชั่วโมงเอง เรายังไม่ได้กินข้าว ยังไม่ได้เอาของเก็บจากโรงแรมเลยนะครับ mission ขึ้นไปดูถ้ำน่าจะล้มเหลวว่ะทุกคน
ครับ ก็สรุปแล้วก็นั่นแหละฮะ เดินไปไม่ทัน ก็เลยต้องวกกลับมากลางทางครับ และผมจะบอกความลับอะไรอย่างหนึ่งทุกคน ระหว่างที่เดินเนี่ย ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะ คือเขาไม่ได้นั่งพักเลยอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเขากำลัง อยู่เว้ย ใช่ฮะ ตรงนี้เลย กูเหลือที่จะเชื่อจริงๆ และพอลงมาถึงนะครับ ผมก็ทำการเรียกรถกลับขึ้นไปเอาของที่โรงแรมครับ และพอกลับไปถึงเนี่ย ก็ตกใจกับความคึกคืนของที่นี่สุดๆเลย
โอ้โห คนโคตรเยอะ ทัวร์ทั้งทัวร์ดีนะเราไปเที่ยวกันเมื่อวานนะเมื่อวานคนน้อยหน่อย วันนี้มันวันเสาร์ด้วยแหละ แต่วันนี้มันวันเสาร์ด้วยแหละ คนมันก็เลยดูเยอะเนาะ อยู่ที่นี่ต้องตะโกนพูดเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้ยิน
แล้วก็ด้วยความที่อาจจะเผื่อเวลามากไปหน่อยก็เลยมีเวลานิดนึง ก็เลยมาซัดไก่ย่างโอ่งอีกสักรอบครับทุกคน เพราะว่าเมื่อวานติดใจไงครับ
โอ้ ร่อนมากจับยังไม่ได้เลยทุกคน
แล้วก็ไม่ต้องถามเลยครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นี่ก็แทบจะหมดเกลี้ยงเลยครับทุกคน แล้วก็นั่นแหละครับ ขึ้นมาเอาของบนห้อง แล้วก็ bye bye ห้องนิดนึง พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟชิงหยวนกันเลย เป็นอันจบทริปชิงหยวนอย่างเป็นทางการครับ
มาถึงสถานีรถไฟชิงหยวนแล้วครับ สถานีใหญ่มากเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานีต่างจังหวัดแต่มันเบิ่มเลยอะโอ้โห แล้วก็จริงๆตัวสถานีเนี่ยมันค่อนข้างห่างจากตัวเมืองด้วยนะ แบบว่านั่งรถมา สี่สิบ กว่านาทีเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็ทางเข้าสถานีเนี่ยถนนยังเป็นแบบหลุมๆบ่อๆอยู่เลยอะเออแต่พอมาถึงตัวสถานีแล้วมันก็ดูใหญ่โตมโหฬารดูดิ ลานหน้าสถานีคือแบบโคตรใหญ่เลยทุกคนอ่าแล้วนั่นแหละก็คือทริปชิงหยวนของเราครับ เป็นไงทุกคน เมืองนี้ไม่ค่อยได้ยินชื่อกันใช่ไหม ก็นั่นแหละ หวังว่าจะชอบกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะเตรียมตัวขึ้นรถไฟไปเมืองใหม่กันแล้ว นั่นก็คือเซินเจิ้นนั่นเองครับ ก็จะเป็นยังไงก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไปแล้วแหละทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วไปเตรียมเที่ยวเซินเจิ้นแล้วทุกคน บ๊ายบาย